เฮ้ยไอ้นี่มันจะเด้งดึงเราจะไม่เหยียบ อะไรวะนั่นน่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ผมก้องเอทเทมซี่นะครับผมกับเกม Guts and Glory นะครับผมเนี่ยหลังจากที่หายไปหลายวันเนื่องจากเป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดนี่เองนะครับผมเนี่ยวันนี้ก็เสียงเพิ่งกลับมานะครับแต่ว่ายังไม่ครบ 100% เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมกับเกมนี้นะครับยังเหลืออีกหลายด่านเลยที่เรายังไม่ผ่านนะครับผมนะแต่ก่อนที่เราจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมนะฮะไปโอเคนะครับอุ้ยเดี๋ยวด่านนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นด่านกลางคืนนะครับนานๆทีเจอกลางคืนแบบนี้พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเดี๋ยวนะว่าแต่มันไปทางไหนวะเนี่ยมันมืดจังเลย หวังว่าคงจะไม่มีอะไรโผล่มานะเฮ้ยผมยิ่งเกลียดกลางคืนรู้สึกว่ามันมีรถ ป้ายเขาบอกว่าให้เลี้ยวโอ้โหทำไมมันมืดอย่างเงี้ยเฮ้ยปกติ นั่นไงนั่นไงนั่นไง <laughs> นั่นไงชนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอเคเลี้ยวมันจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ยยังไปได้ <laughs> ยังไปได้โอ้มันมีไฟนะครับผมมันก็คือระเบิดนี่เองตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณภรรยาและคุณลูกนี่ตอนนี้อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจนึกว่าผีอะไรมายืนอยู่ตรงนี้นี่ไม่ดีแน่ครับเราจะไม่ชนโอ้โหโอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นกงจักรนะเราต้องไป โอเค รอดมาได้ตรงนี้เป็นทางเลี้ยวครับเดี๋ยวโอเคเลี้ยว ปกติกลางวันก็ยังจะไม่รอดอยู่แล้วกลางคืนยิ่งมองไม่เห็นเข้าไปใหญ่ <laughs> ดูดีๆนึกว่าผีนะชิบหายเฮ้ย อ๋อนี่ไงมีไฟหน้าแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ลูกรักรู้สึกว่าลูกเราจะโดนตัดไปเรียบร้อยแล้วโอเค ไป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 โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เนี่ยตราบใดที่ยังมีไฟหน้าเราก็ต้องรอดได้ รอดมาได้ยังไงเฮ้ยไปโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยลูกตุ้มลูกตุ้ม เมื่อเราผ่านตรงนี้ไปได้นี่มันจะไม่มีอะไรที่มันยากสำหรับเราโอเคไปโอเคไปเลี้ยวเฮ้ยได้โอ้ยรอดมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยวะ รอดมันผ่านไปแล้วเราต้องรีบข้ามไปโอเคจอดก่อนจอดก่อน เมียเราล่วงไปแล้วนะครับผมตุ้มหมุนไปแล้วครับหมุนไปแล้วครับไปแล้วแอบโอเค เฮ้ย checkpoint ด่านกลางวันนี้ว่ายากแล้วหวังว่าคงจะมีตัวอะไรที่มันโผล่มาตาเอเรานะมืดแบบนี้โอเคนะครับ checkpoint อยู่ทางนู้น checkpoint พรึง โอ้โห <laughs> มันหมุนเป็นยุงเลยชิบหายเราจะต้องฝ่ามันไปให้ได้ไปลูกรัก เราต้องไปแบบไม่ต้องคิดอะไรครับไปแบบ ถ้าระวังนี้ระวังมันจะเป็นกลายเป็นระวังเกินเหตุ แล้วก็ขี่ไปอย่างชิวๆแบบนี้แหละซิกแซกสักนิดนึงโอเคโอ้ยตรงนี้มีตรงกลางด้วยเฮ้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 ยโอ้ยรอดมาได้ยังไงอุ้ย checkpoint โอ้ยผ่านมันช่างมืดมิดมัน โอ้โหได้ยินแต่เสียงล้อ <laughs> โอเคถอยถอยถอยก่อนเฮ้ยเราต้องผ่านไปให้ได้นะลูกรักเฮ้ยโอเค โอเคสักวันมันต้องมีวันของเราบ้างซิกแซกหน่อย เฮ้ยชิวๆโอเคเราสังเกตง่ายๆว่าถ้ามันอยู่ด้านขวาให้เราหลบมาด้าน <laughs> ชิบหายไฟหายแล้วโอ้ยไม่น่าชนเลยแต่ checkpoint อยู่ข้างหน้าครับรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะโอเค ได้แล้วหนึ่ง checkpoint นะครับผมเส้นชัยปะน่ะยังไม่ใช่เส้นชัยนะครับยังไปต้องไปต่ออีกโอเคเราไปตามลูกศรแล้วกันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นเฮ้ยต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ยต้องชนแน่นอนเลยโอ้โหต้นไม้ต้นไม้มองเห็นเป็นลางๆ มองเห็นเป็นลางๆรอบนี้มีไฟละมีไฟละเฮ้ยเมื่อกี้นี่ไม่ไหวไอ้ต้นไม้ต้นไม้เบรกเบรกเบรกลูก เฮ้ยคุณภรรยาไปไหนเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าตก <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นใครแล้วเนี่ยเฮ้ยเห็นแต่หัวตัวเองเนี่ยโอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เย้ หมดจากด่านมืดนี่มันด่านอะไรวะเนี่ยโอ้โหระเบิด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 โอ้โหเฉียดว้า อะไรวะ <laughs> ไม่ลูกรักโหลูกเราตกรถไปแล้วเนี่ยผมโอเคเรามาเก็บ checkpoint ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังให้เราวนกลับไปอีกอะเฮ้ยเราวนกลับไปในดงระเบิดอีกอะตัวเมื่อกี้นี่ยังไม่พอใช่ไหมเนี่ยโอเคเราต้องวนกลับมานะครับ เฮ้ยจานมันหมุนจานมันหมุนจานมันหมุนเฮ้ยกี่รอบวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันเด้งดึงแน่นอนเราจะไม่เหยียบเราจะไม่เหยียบเราจะไม่เหยียบตรงนี้จานมันหมุน อุ้ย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 ยังได้อยู่เฮ้ยตกใจโอ้จานมันหมุนเนี่ยคุณผู้ชมนี่ไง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 มันจะทำให้เราเขวครับถอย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 ก่อน เราจะหมุนไปกับมันเราจะหมุนไปกับมันโอเค โอเคโอ เค <laughs> มันแสดงว่าด่านนี้มันจะ <laughs> ไม่ให้เราไปที่อื่นเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคเลยครับเราต้องรอดครบ3คนครอบครัวนะครับโอเค
โอเค
ปรึงปรึงปรึงต้องคุมให้อยู่โอเคคุมได้แล้วเว้ยเฮ้ย รู้จักเซียนเปล่าเรานี่มันไม่ธรรมดาไอ้น้อง เกือบไปแล้วเฮ้ย เอาแค่จึงหนึ่งพอได้ไหมแล้วก็ถอยกลับโอเค ไม่ได้ไม่ได้อะ วันนี้มันต้องผ่าน ด่านยากๆเราก็ฝ่ามาแล้วด่านแค่นี้ทำไมเราจะไม่ผ่านไม่ได้เฮ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยโอเค checkpoint checkpoint อย่าตายอย่าตายโอ๊ยโอ๊ย โอ้ขอบคุณฝั่งนี้ที่มันให้ดีดกลับมาคืนให้เฮ้ยนี่ยังให้วนกลับมาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยวนหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะโอเคโอเคโอเค เฮ้ยก่อนที่เราผ่านได้เนี่ยรอบนี้เราต้องมีสักทางที่เราจะต้องผ่านได้มาทางนี้แหละเราต้องซิกแซกปึ๊บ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 โอเค เฮ้ยอันนี้มันจะเด้งดึงเราจะไม่เหยียบ อะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยตกใจเฮ้ยกลับได้ปะน่ะกลับได้ปะเฮ้ยกลับได้กลับได้ ไม่ขนาดนี้มือพี่หรออุ้ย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 มันจะยิงมาแล้วมันจะยิงมาแล้วเราต้องหลบตรงเดี๋ยวเฮ้ยเราต้องซิกแซกหน่อยอึ๊บมันจะปุ๊บปุ๊บ มา ซิกแซกหน่อยซิกแซกซิกแซกหลอกมันเป็นไงเป็นไงเจอสับขาหลอกเข้าไปโอ้ยโอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันยิงตรงนี้มันยิงมันรีบไปรีบไปรีบไป ซิกแซก เป็นไงไอ้น้องไม่ได้แดกพี่ง่ายๆยังไปได้ยังไปได้ หลบหลบถอยถอยถอยเฮ้ย ยิงไม่ได้แล้วสิยิงไม่ได้แล้วสิ <laughs> มุมอับแล้วยิงไม่ได้เด้อเด้อ เฮ้ยแต่ตอนนี้เลือดกระฉูดแล้วโอ้อะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยโอ้โหมีลมพัดด้วยลมเพลมพัดระเบิด รอกับขับแขนเป็นจังหวะเฮ้ยโอเคลมมันจะพัดยังไงวะเนี่ยลมมันจะพัดยังไงเนี่ยมันไม่ไปเนี่ยรถมันไม่ไปอ่ะ โอ้ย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 เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไฟหน้าแตกไปโอ้โหต้องมาซิกแซก ซิกแซก ซิกแซก สบาย สบายมาก สบายมากที่รักเฮ้ย น่า checkpoint ฟริงเรียบร้อยเฮ้ยต่อไปก็ข้างบน ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้ครับแล้วเราจะไปยังไงอ่ะทำไมมันมีระเบิดขวางตรงเนี้ยอ๋อเราต้องไปตรงกลางใช่ไหมโอ้โห ดูมันบีบบังคับเราคือพลาดแค่เสี้ยววินาทีมันจะไม่ได้คือระเบิดตายแหบคุณผู้ชมเราต้องค่อยๆโอเคโอเค โอเคโอเค ระเบิดข้างๆระเบิดข้างๆ checkpoint checkpoint ต้องถอยหลังอีกไอ้จิ๊บไปเอ้ยถอยหลังกูจะมองเห็นปะเนี่ย กดดูข้างหลังยังไงวะกดดูข้างหลังอุ้ยดูข้างหลังได้ ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเลี้ยวหน่อยนิดนึงนิดนึงโอเค ไอ้ แล้วมาเริ่มไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอเคยังแน่ยังได้หันมาหันข้างหน้าก็ยังดีกว่าข้างหลังครับเมื่อกี้นี้หันหลังไม่ไหวจริงๆครับหันหลังนี่คือเรียบร้อยน่าจะรอดได้ครับ น่าจะรอดได้จากตรงนี้ว้า สบายตรงนี้รอดได้ครับแล้วก็มา checkpoint โอเคเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอเคเราต้องถอยตั้งหลักก่อนนะครับพร้อมแล้วก็ let's go แล้วมันทำยังไงมันถึงจะไม่ระเบิดวะเนี่ย เฮ้ย let's go แล้วก็หันออกข้าง โอเคเอ้ยได้มา ที่รัก ตอนนี้ภรรยาของเราสลบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจบนี้ต้องพาไปหาหมอด่วนแล้วว่าแต่รถทำไมมันเอียงไง ขาทะลุประตูเฮ้ยล้อหายด้วย เย้โอ้โหอ่ะโอเคครับผมนะฮะสำหรับ Guts and Glory ใน part นี้ก็เอาไว้ที่นี่ก่อนละกันนะครับผมนะฮะก็เสียงก็ยังไม่หายดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมในขนาดยังไม่หายยังกรีดกรารขนาด <laughs> นะครับผมคุณหมอต้องว่าแน่เลยโอเคนะครับผมนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า